สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ PTS Focus ไต้หวันประจำวันที่ 18 มิถุนายน กับดิฉันจารุวรรณสุทธิธนกูล คุณผู้ชมคะแม้สถานการณ์ในตะวันออกกลางจะยังคงตึงเครียด แต่เงินไต้หวันกลับแข็งค่าขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยเมื่อวานนี้เงินไต้หวันพุ่งแตะระดับ 29.46 ต่อ 1 ดอลลาร์สหรัฐ โดยหลังธนาคารกลางเข้าแทรกแซงเช้าวันนี้เปิดตลาดที่ 29.59 ก่อนพลิกกลับมาแข็งค่าขึ้นอีกครั้ง เมื่อแรงขายดอลลาร์สหรัฐเพิ่มขึ้น เมื่อวันนี้เงินไต้หวันแข็งค่าแตะระดับ 29.46 ต่อ 1 ดอลลาร์สหรัฐ ทะลุแนวต้าน 29.5 แข็งค่าที่สุดในรอบ 3 ปี ความผันผวนของอัตราแลกเปลี่ยนทำให้ภาคการผลิตต้องเผชิญแรงกดดันอย่างต่อเนื่อง หลายบริษัทเร่งแลกเงินดอลลาร์เนื่องจากกังวลว่ากำไรจะถูกลดทอนจากความผันผวนของอัตราแลกเปลี่ยน ในขณะที่แรงงานต่างชาติเป็นผู้ได้ประโยชน์จากสถานการณ์นี้ แม้ทางการกลางจะพยายามรักษาเสถียรภาพของอัตราแลกเปลี่ยน แต่ส่วนใหญ่มองว่าค่าเงินดอลลาร์สหรัฐในตลาดโลกขณะนี้ยังคงอ่อนตัว ธนาคารกลางจึงทำได้เพียงชะลอไม่ให้เงินไต้หวันแข็งค่าเร็วเกินไป คุณผู้ชมคะเมื่อวันนี้สถาบันการจัดการนานาชาติ หรือ IMD ของประเทศสวิตเซอร์แลนด์ได้เปิดเผยรายงานขีดความสามารถในการแข่งขันโลกปี 2568 โดยในปีนี้ไต้หวันขยับขึ้นมาอยู่ในอันดับที่ 6 จากแรงหนุนด้านศักยภาพทางเศรษฐกิจอันเป็นผลมาจากอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์และ AI ขณะที่ประเทศไทยร่วงลงมาอยู่ในอันดับที่ 30 เนื่องจากปัจจัยด้านประสิทธิภาพของภาครัฐที่แย่ลง
สถาบัน MID ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ได้ประกาศผลการจัดอันดับความสามารถในการแข่งขันโลกประจำปีพุทธศักราช 2568 ไต้หวันอยู่ในอันดับที่ 6 ขยับขึ้นมา 2 อันดับจากปีที่แล้ว จากทั้งหมด 69 ประเทศและเขตเศรษฐกิจทั่วโลก โดยสามารถเอาชนะไอร์แลนด์และสวีเดน เป็นรองเพียงสวิตเซอร์แลนด์ สิงคโปร์ ฮ่องกง เดนมาร์ก และสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เท่านั้น
那我们其实我们半导体都是先进制程，所以那个知识含量其实是高的。对于供应链的调整的一些韧性，其实还他们也是排名全球第4。
ในบรรดา 4 ตัวชี้วัดหลักของ MID ไต้หวันมีด้านประสิทธิภาพของภาครัฐอยู่อันดับที่ 8 ประสิทธิภาพของภาคธุรกิจอยู่อันดับที่ 4 โครงสร้างพื้นฐานอยู่อันดับที่ 10 และศักยภาพทางเศรษฐกิจเพิ่มขึ้นจากอันดับที่ 16 ในปีที่แล้ว มาอยู่ที่อันดับ 10 ในปีนี้ ซึ่งเป็นปัจจัยหลักที่ทำให้อันดับโดยรวมของไต้หวันสูงขึ้น อย่างไรก็ตามเนื่องจากการเติบโตของดัชนีจ้างงานที่ไม่ดี และดัชนีราคาผู้บริโภคที่สูงทำให้ด้านการจ้างงานและราคาสินค้ามีแนวโน้มลดลงอย่างไรก็ตามไต้หวันมีอัตราการเติบโตของประชากรในปีพุทธศักราช 2567 ติดลบ 0.09% และมีสัดส่วนของพลังงานหมุนเวียนอยู่ในระดับต่ำ ซึ่งล้วนเป็นจุดอ่อน ขณะที่ประเทศไทยอยู่อันดับที่ 30 ร่วงลงมา 5 อันดับ เนื่องจากประสิทธิภาพของภาครัฐที่ไม่ดี
เพื่อดึงดูดชาวต่างชาติให้เข้ามาทำงานในไต้หวันมากขึ้น สภาพัฒนาแห่งชาติของไต้หวันได้เสนอร่างแก้ไขกฎหมายจ้างงานผู้เชี่ยวชาญต่างชาติ โดยจะขยายวีซ่าให้กับผู้เชี่ยวชาญด้านดิจิทัล ผ่อนปรนเงื่อนไขการขอบัตรถิ่นที่อยู่ถาวร พร้อมยกระดับการคุ้มครองด้านสิทธิแรงงานและสวัสดิการสังคม
สภาพัฒนาแห่งชาติไต้หวันได้เสนอร่างแก้ไขกฎหมายว่าด้วยการรับสมัครและการจ้างงานผู้เชี่ยวชาญชาวต่างชาติ ซึ่งสภานิติบัญญัติเห็นว่าร่างกฎหมายนี้ดูเหมือนจะมีความยืดหยุ่น แต่ในประเด็นเกี่ยวกับการที่ชาวต่างชาติเข้ามาทำงานในไต้หวัน ยังต้องพิจารณาถึงการสร้างสภาพแวดล้อมที่เป็นมิตรด้วย
那个离开的比例是多高？
离开的比例目前呢大概3900多位，所以我们就这几个我们都会打包，一起把它处理，建立一个好的生态系。
การแก้ไขครั้งนี้มีประเด็นสำคัญทั้งหมด 4 ประการ คือเป้าหมายเพื่อดึงดูดเยาวชนจากทั่วโลกให้มาทำงานที่ไต้หวัน จากเดิมที่จำกัดเฉพาะผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัย 500 อันดับแรกของโลก ได้ขยายเป็นผู้จบจากมหาวิทยาลัยใน 1,000 อันดับแรก และไม่ต้องมีประสบการณ์ทำงาน 2 ปีอีกต่อไป ถัดมาคือขยายเวลาพำนักอาศัยของ Digital Nomad Visa จาก 6 เดือนเป็น 2 ปี ขณะเดียวกันก็มีการผ่อนปรนข้อกำหนดในการยื่นขอใบถิ่นที่อยู่ถาวร และสุดท้ายคือการปรับปรุงสภาพแวดล้อมในไต้หวันให้เอื้อต่อการรักษาบุคลากรคุณภาพ ซึ่งนอกจากเรื่องดึงดูดบุคลากรต่างชาติแล้ว สสบางรายยังชี้ว่าปีที่แล้วไต้หวันมีอัตราการเกิด 134,000 คน ปีนี้น่าจะลดลงมา ซึ่งจะเป็นสถิติต่ำสุดอีกครั้ง
只聚焦在补助跟这个居住，它是不够的，是不是啊？
这个部分是有帮助，但是的确它还有在加强的空间。
สสเผยว่าอัตราการเกิดของไต้หวันที่ลดลงต่อเนื่องเกี่ยวข้องกับปัจจัยหลักคือค่าจ้างราคาบ้านที่สูงและต้นทุนการศึกษาที่แพง ดังนั้นการให้เงินอุดหนุนเพียงอย่างเดียวอาจจะไม่สามารถแก้ปัญหาได้ จึงเรียกร้องให้รัฐบาลจัดประชุมร่วมระหว่างหน่วยงานต่างๆ เพื่อหารือถึงแนวทางแก้ปัญหาอัตราการเกิดต่ำ
องค์การอนามัยโลกหรือ WHO ได้จัดให้โรคอ้วนเป็นโรคเรื้อรัง ขณะที่ประชากรอายุต่ำกว่า 40 ปีในไต้หวันราว 25% ดื่มเครื่องดื่มผสมน้ำตาลอย่างน้อย 1 แก้วทุกวัน ซึ่งในระยะยาวอาจก่อให้เกิดโรคอ้วนและโรคหลอดเลือดได้ จึงมีสสเสนอให้แก้ไขกฎหมาย เพื่อยกเว้นภาษีให้กับเครื่องดื่มที่ไม่มีน้ำตาล
เมื่อวานนี้มีการจัดแถลงข่าวเรียกร้องให้กระทรวงการคลังแก้ไขมาตรา 8 ของกฎหมายสินค้า โดยเสนอให้เครื่องดื่มไร้น้ำตาลที่ผลิตในประเทศได้รับการยกเว้นภาษีเช่นเดียวกับน้ำผลไม้ธรรมชาติ 100% ซึ่งจะช่วยเพิ่มแรงจูงใจให้ผู้ผลิตสามารถตั้งราคาที่ดึงดูดผู้บริโภคได้มากขึ้น กระตุ้นให้คนหันมาบริโภคเครื่องดื่มที่ไร้น้ำตาลมากขึ้นจากการสำรวจพบว่ากลุ่มคนไต้หวันที่มีอายุต่ำกว่า 40 ปี ดื่มเครื่องดื่มที่มีน้ำตาลอย่างน้อยวันละ 1 แก้ว คิดเป็นสัดส่วนเกือบ 25% ซึ่งจากการติดตามในระยะยาวยังพบความเชื่อมโยงอย่างชัดเจน ระหว่างเครื่องดื่มที่มีน้ำตาลกับโรคอ้วน โรคกลุ่มอาการเมตาบอลิก โรคหัวใจและหลอดเลือด อีกทั้งยังมีความเสี่ยงในการก่อมะเร็งด้วย ดังนั้นจึงเรียกร้องให้รัฐออกนโยบายที่เกี่ยวข้องเพื่อลดการบริโภคน้ำตาลของประชาชน
要来仿效欧盟的 FOP 的标示的精神，就是用颜色，有这个绿色，有黄色，有红色，让消费者很明显的就可以知道他要怎么选择。
สำนักงานอาหารและยาเผยว่ากำลังอยู่ระหว่างการพิจารณาฉลากข้อมูลโภชนาการด้านหน้าบรรจุภัณฑ์อาหารรูปแบบใหม่เพื่อให้ประชาชนใช้อ้างอิงขณะเดียวกันสภานิติบัญญัติก็ได้มีการพิจารณาร่างแก้ไขกฎหมายภาษีสินค้าเพิ่มเติมซึ่งทั้งฝ่ายรัฐบาลและฝ่ายค้านต่างก็แสดงจุดยืนสนับสนุน
ไปดูความขัดแย้งระหว่างอิสราเอลกับอิหร่านกันค่ะ ล่าสุดมีรายงานว่าอิสราเอลมีแผนลอบสังหารผู้นำสูงสุดของอิหร่าน แต่ถูกทรัมป์ห้ามไว้อย่างไรก็ตามเมื่อวานนี้ ทรัมป์ได้เรียกร้องให้อิหร่านยอมจำนนโดยไม่มีเงื่อนไข และยังเตือนให้ผู้คนที่อยู่ในกรุงเตหะราน ซึ่งเป็นเมืองหลวงของอิหร่านเร่งอพยพโดยเร็ว เมื่อวันนี้โดนัลด์ทรัมป์ได้เรียกร้องให้อิหร่านยอมจำนนโดยไม่มีเงื่อนไขพร้อมเตือนประชาชนในกรุงเตหะรานให้อพยพโดยด่วน โดยระบุว่าสหรัฐรู้ตำแหน่งที่ซ่อนตัวของอายาตอลเลาะห์อาลีคาเมเนอีผู้นำสูงสุดของอิหร่าน แต่จะยังไม่ลงมือสังหารเขาในตอนนี้ อีกทั้งยังประกาศว่าสหรัฐสามารถควบคุมน่านฟ้าเหนืออิหร่านได้อย่างสมบูรณ์และเตือนว่าความอดทนของสหรัฐมีขีดจำกัด The Wall Street Journal รายงานว่าอิหร่านกำลังอาศัยซาอุดิอาระเบียเป็นตัวกลางในการไกล่เกลี่ย โดยแสดงความประสงค์ที่จะลดระดับความขัดแย้งทางทหารและกลับมาเจรจากันอีกครั้ง โดยมีเงื่อนไขว่าสหรัฐต้องไม่เข้าร่วมกับอิสราเอลในการโจมตีอิหร่านโดยตรง อย่างไรก็ตามเมื่อช่วงเช้ามืดวันนี้อิสราเอลได้เปิดฉากโจมตีกรุงเตหะรานอีกครั้ง พร้อมประกาศเตือนชาวบ้านในพื้นที่ให้เร่งอพยพโดยด่วน ขณะที่เมื่อวันก่อนกรุงเตหะรานเพิ่งเกิดความปั่นป่วนจากกระแสอพยพ ร้านค้าหลายแห่งทยอยปิดตัวคนแห่เข้าคิวเติมน้ำมันจนปั๊มน้ำมันแน่นขนาด ขอบคุณที่รับชม PTS Focus ไต้หวันในวันนี้นะคะ จากกันด้วยภาพการแข่งขันรถกล่องสบู่ที่สหรัฐ แล้วพบกันใหม่ครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ